ก็มาพบกับเราสองเท่า
เข้าครัว
เข้าครัวมันด้วยไปเข้าอะไรก็มีแต่เข้าครัวนี่แหละ
ใช่
งานสำคัญคือทำปลาหมึกเนี่ยกิจกรรมใหญ่มากต้องให้คนยิ่งใหญ่เขาทำกัน
มา ปลาหมึก ปลาหมึก
เราต้องใช้หมึกนะก็อยากจะให้สีดำๆอยู่ด้วยมีดีปลาหมึก
นั่นแตกเลยหมดแล้ว กระดองกระเด็นหมดแล้ว
เดี๋ยวดูสิมันลอยตรงนี้อ่ะ
เอานะ
อ้าวเคล้าสีสวยๆของเราก็จะเต็มไปด้วยความดำของซอสกะปิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยอดเชฟไทยอีกแล้วนะครับ สิบโมงเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับวันนี้วันเสาร์แล้วก็มาพบกับเราสองเท่า
เข้าครัว
เข้าครัวมันด้วยไปเข้าอะไรก็มีแต่เข้าครัวนี่แหละ
ใช่
นะวันนี้ทำอะไรนะ
วันนี้เอาปลาหมึก
ปลาหมึกน้ำดำ
ผัดกะปิ
ผัดกะปิโอ้โห ปลาหมึกทำไงก่อนล่ะ
ปลาหมึกก็ต้องเอาไปล้างน้ำก่อนสิแล้วก็ไปเอาตัวดี
อ่าดีปลาหมึกเอาเก็บเอาไว้
ใช่ ใช่
โอเคแล้วเราก็จะมีส่วนผสมคือมีกะปิมีกระเทียม
อืม กระเทียมกะปิ
แล้วมีผักชีแล้วก็มีน้ำมันหอยพริกไทยน้ำตาลนะ
ครับ
เค็มเนี่ยเราไม่ได้มาจากน้ำปลาเลยนะ
อ่ามันมาจากตัวกะปิ
เค็มกะปิเค็มกะปินะท่านผู้ชมครับก่อนที่จะถึงวิธีการทำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดอะไรนะ
ติดตาม
กดติดตามติดตามอะไรไปบ้างเนี่ย
นะ
รู้จังเลย
อ้าวเยอะ
<laughs> โอเคท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะ
นะ
กับรายการยอดเชฟไทยครับก็จะได้มีสิ่งที่ดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันเราเริ่มจากการตั้งน้ำมันให้ร้อนไว้แล้วเดี๋ยวเรามีแป้งทอดกรอบ
อ่ะ
เราจะเอาปลาหมึกชุบแป้งทอดกรอบทอดแล้วเอาออกมาเอากระทะผัดกะปิกับดีปลาหมึก
อืม
แล้วก็เอาปลาหมึกลงไปเคล้าแต่งด้วยผักชี
อ่ะ
โอเคงานสำคัญคือทำปลาหมึกเนี่ยกิจกรรมใหญ่มากต้องให้คนยิ่งใหญ่เขาทำกัน
มา ปลาหมึก ปลาหมึก
เมื่อกี้เนี่ยวิ่งสองรอบไปซื้อปลาหมึกเนี่ยวิ่งสองรอบนะฮะรอบแรกเลยปลาหมึกไม่มีดีมา ทำไงมานะ
ก็ฝากไปสิ
ก็บอกแล้วว่าตาก็ไม่มีเขาบอกโอ้ยปลาหมึกไม่ลืมตา
ก็ฝากไว้ทำทั้งหมดเลย
เอาฉะนั้นเวลาไปซื้อปลาหมึกบอกว่า เรากลับมาทำเองที่บ้านนะจะได้มีดีปลาหมึกเนี่ยกำลังเอาดีออกครับเดี๋ยวผมผมนี่ผมสับกระเทียมรอเลย
นั่นแตกเลย
เราต้องใช้หมึกนะก็อยากจะให้ซอสก็เป็นซอสกะปิไงมีปลาหมึกสีดำๆอยู่ด้วยมีดีปลาหมึก กระเทียมสับรอไว้แล้วนะ
หืม
กระเทียมสับรอแล้ว
ใจเย็นไอทิศ
ดีปลาหมึกเดี๋ยวเราต้องยียีหน่อยไหม
นะ
โอเคอยากจะหั่นปลาหมึกใช่ไหม
อืม
จะผสมนี่ให้แป้งให้ แป้งทอดกรอบ
อืม
โอเค แล้วก็
เอาอย่าไปทิ้งท่านนะ
อะไรนะอะไรอ๋อ <laughs> กำลังดำดีแล้วใช่ไหม
อืม
หั่นปลาหมึกอันนี้แป้งทอดกรอบกับน้ำ ดูว่ารายการอยู่นานไม่นานเนี่ยดูจากคนแสดงก็ได้นะ คนแสดงในรายการนี้
อืม
มันอยู่นานไม่ได้นานหรืออยู่มานานแล้วสิตั้งแต่ผมยังดำอยู่เลยอะ สีดำไปไหนไม่รู้ มีผมอยู่สี่ห้าล้านเส้นตอนนี้
ตอนตอนเนี้ยนะดำดำ
อืม เหลือไม่ถึงล้านเส้น
อย่าตอกย้ำ
มันมีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่า รายการนี้อยู่นานจริงๆอ่ะอ่ะตามนี้เดี๋ยวเขาลงไปในนี้เลยปลาหมึกเช็ดน้ำออกหรือยัง
หืม
ปลาหมึกเช็ดน้ำออกหรือยัง
ยังไม่ได้เช็ดอ่ะ
อ่า เปิดไฟเรามีน้ำมันรอไว้ในนี้แล้วนะครับให้ร้อนๆ แห้งไหมแห้งแล้วเนาะ
อืมได้แห้งได้แค่นั้นนะ
โอเคเอาละแป้งใส่ลงไปเลยครับ โอ้มีไข่ด้วยเหรอ
อืม
มันกระทุอะดิ
ไหนไม่มีไม่ใช่ไข่ไม่ใช่ไข่ไอ้นั่นหรอก
ไข่ก็ไข่ปลาหมึกก็ไอ้นั่นช่างมันเถอะ
มันไม่ทันกระทู้หรอก
อ่ะถือนู้นนะเดี๋ยวเราใส่ให้ ใส่ให้เนี่ย
ถือไหน
เออนั่นแหละ
โอ้โหแล้วดูที่งอกแงกงอกแงก
กระเด็นนะมันกระทุหรอกง่าย
นั่นไง ไปที่มึงไม่ได้ไปที่กูกูกันไว้
เดี๋ยวฝาหม้อมา เนี่ยดูเฉยๆ
กลายเป็นอะไรนะกัปตันอเมริกาไปเลย
ไฟต้องแรงนะต้องไฟแรงนะ
อ่าไม่อ่อนไม่ได้
โอเคนะพอ yes สุดยอด อืม
หมดแล้ว กระดงกระเด็นหมดแล้ว เอาใส่เข้าไป
เดี๋ยวดิมันร้อนก่อน รอแป๊บนึงเออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวที่มือเขาไม่ได้นะเว้ย
ได้
อยากได้ไฟแรงๆน้อยๆมันจะได้กรอบๆหน่อย
ไอ้ ไอ้เรื่องของเรื่องเราเข้าใจว่าชุบคลุกแป้งแห้งแล้วทอดกรอบ
ใช่
แต่ทำไมไปใส่ในนั้นน่ะใส่น้ำก็นั่นแหละแล้วไปเปิดทำไมเล่าเปิดทำไมแล้วปิดไว้ก่อนดิ
ก็ชอบชอบแฉะ ไม่ใช่มันมีน้ำมันไม่แห้ง มานี่เดี๋ยวทำให้
เรานึกว่าเอาคลุกแป้งเฉยๆทอดกรอบ
อ่านี่อ่ะ
นะ
เอาแบบเนี้ย
เออเขาเรียกว่าแป้งทอดกรอบ
ไม่เป็นไร นี่โอ้โหสวยงามเอาอย่างนี้น้อยๆหน่อยอ่ะถือไว้เอาอีกกัปตันอเมริกันถือไว้
<laughs> แปลงร่างกันหมด
เออ ใส่น้อยๆหน่อย ใช่ระวังหัวหน่อยนะอันเนี้ยชุดเนี้ย
อืมอืม
ชุดนี้หัวเทียนเยอะ เฮ้ยคุก
อ่าดีโท
เออนี่คุกอย่างนี้คุกอย่างนี้ ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ที่ปลาหมึก
อยู่ที่เช็ดเละนี่
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อ่า
ไม่ได้รีบแล้วมันกระเด็นใส่
อ๋ออย่างนี้
โอเค
อย่างนี้ไฟแรงแล้ว
อ่าพอน้ำเต็มฝา แล้วเอาน้ำไปเทใส่ไหมอ่ะ
อืม อืม แม่ไอ้โล่อเมริกันนี่มันถือยากว่ะ
มันไม่ใช่ถือยาก
ฮะ ถือยากนะ
ยากนี่หนักด้วย ไม่ไหวโลก
อ่ะเดี๋ยวเราทำซอสแล้วเราได้ปลาหมึกแล้วอ่ะของวางนี้ เอ๊กระเทียม เดี๋ยวดูสิ มันลอยตรงนี้ กะปินะครับกะปิ โอเค เสร็จแล้วลดไฟนิดหนึ่งกระเทียมจะไหม้ใช่ไหมผมใส่น้ำลงไปหน่อย ละลายกะปิเออใส่จานได้เลยนะ เอาละกะปิเราผัด กับกระเทียมที่ผัดหอมแล้วเดี๋ยวผัดตรงนี้ให้กะปิกับกระเทียมแล้วมีน้ำมันจนลอยขึ้นมาหน่อยครับ
อืม ต้องมีน้ำมันหน่อย
เพื่อที่ให้กะปิหอม ก่อนที่ผสมส่วนผสมอื่นนะครับ นะน้ำมันเริ่มจะออกมาแล้วเห็นไหมพร้อมกับ ตัวกะปิเนี่ยกระโดดกระโดดแบบเนี้ยเตรียมใช้ได้อ่ะปรุงรส หอมเลยครับอ่ะปิดไว้ก่อนใส่อีกสองช้อน อ่ะอีกช้อนหนึ่ง โอเค เอาพริกไทยเยอะได้เลย
อืม
อ่า อ่าโอเคน้ำตาล ใส่ยังก็เสกข้าวสารนะ
ปิ้ง
โอเค หมึกใส่ตรงนู้น ดีหมึกใส่นู้น เอาละครับเอาน้ำล้างหน่อยได้ มองหานะ
<coughs> นี่ลองเอาน้ำล้างหน่อยได้ น้ำอยู่นู่น
อ่าโอเคใส่มา อ่ะชิมให้หน่อย โอ้โหปลาหมึกทำไมดำดำ
เป๊ะเลย
ฮะ
เป๊ะเลย
เป๊ะคือ อร่อยเป๊ะเหรออ้าว
อร่อยดิอืมเอานะ
อ้าวเคล้า สีสวยๆของเราก็จะเต็มไปด้วยความดำของซอสกะปิ กับหมึกปลาหมึก โอเค จานสำเร็จ
อืม
ผักชีมา
นำมา อืม ว่าผักชีอะไร
หอมเลย
ว่าอะไรนะ
หอมมากๆมีตั้งร้อยกว่าต้น
ผักชีโรยหน้า
เด็ดมาสองต้น นี่เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับปลาหมึกน้ำดำผัดกะปิครับ เรียกว่าคลุกคลิกคลุกคลิกนะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะต้องอร่อยเพราะมันหอมมากๆครับสักครู่มาชิมครับ
นะ
อดใจไม่ได้
เอาสิ เอาสิ ชิ้นใหญ่ๆดิ
นี่
อืม
หอมแป้งที่มันกระทุกระทุด้วย
อืมด้วย
แล้วกะปิที่เราผัดเมื่อกี้เนี่ยเอาสูตรไปเลยนะท่านผู้ชมนะสูตรแบบนี้นะ เก็บไปทำเลยกะปิรสชาติเราไม่ต้องเติมน้ำปลา
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเติมเครื่องเค็มอีกแล้ววิธีการผัดแบบนี้เลยด้วยความหอมความเค็มของกะปินะครับมันก็เลยออกมาเค็มปลาแล่มปลาแล่ม
อืม
แล้วเนื้อปลาหมึกเองเนี่ยเป็นตัวที่เราทอดข้างในยังนุ่มอยู่จะไม่มีแข็งกระด้างเลย
อืมใช่
นุ่มเลยแล้วตัวแป้งของเขาก็เพิ่มความหอมที่ทอดกรอบๆเนี่ยที่มันกระทุกกระทุหน่อยเนี่ย
แล้วมันก็ได้เกาะรสชาติติดขึ้นไปด้วย
ใช่ มันไม่ไหลไหลตัวปลาหมึกเอาซอสออกปรากฏว่ามันเกาะซอสทั้งหมดเลยโอ้โห
อืม เกาะที่แป้งอืม อร่อยมาก
นี่นะ ตะวันตกดินหน่อยๆนะ น้ำแข็งอยู่ไหน
เก๊กฮวย ใส่น้ำแข็ง
<laughs> โอ้โหสุดยอดไม่ต้องกลัวเลยครับยังไงก็แล้วแต่สูตรนี้เป็นสูตรที่ท่านผู้ชมทำเองได้นะครับ
อืม
ถ้าชอบเมนูแบบนี้ถ้าชอบรายการแบบนี้ท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กด
ง่าย
Subscribe นะครับแชร์ให้ทุกท่านที่รู้จักเนี่ยได้เห็นแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็กับรายการยอดเชฟไทยนี่แหละครับที่นำสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันละครับ
ๆอืม ใช่ อืม
เป็นไงวันนี้เวลาหมด
ใช่หมดเวลาน้อย
หมดเวลาอีกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกับผมนะครับกับรายการยอดเชฟไทยเช่นเคยนะครับส่วนนี่พี่ชายก็เสาร์อาทิตย์นะก็เจอทุกวันเสาร์กันวันนี้หมดเวลา
ครับต้องลาไปก่อน
ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
ต้องลาไปก่อนแล้วครับ
อย่าลืมทำปลาหมึกนะน้ำดำผัดกะปิอย่างนี้นะครับ
ใช่ อืม สุดยอด
วันนี้ลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ